สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาส่งข่าวเข้าร่วมกิจกรรมโยคะหัวเราะไทยแลนด์โหโหฮ่าฮ่าได้ที่ไหน ทุกเจ็ดนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีหัวเราะยามเช้าสร้างสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ สามารถเข้าร่วมได้ทุกวันยามเช้าทางซูมกับโยคะหัวเราะรับอรุณรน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  โยคะหัวเราะไม่ใช่เป็นเพียงการอ้าปากหัวเราะแล้วจบ แต่โยคะหัวเราะเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ติดตัวทุกๆคนมา เพื่อให้เราได้ขจัดเอาของหนักๆที่เกาะเราอยู่ออกไปได้ง่ายๆอย่างเป็นธรรมชาติ ความเบามากมายจะเกิดขึ้นในกายและใจของเราเอง ถึงแม้สังคมจะวุ่นวาย ผู้คนจะขัดแย้งกันบ้านเมืองจะอับเฉาโลกจะโกลาหล เพราะพลังงานลบครอบครองโลกของเรา มาร่วมกัน